สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำหอยกาบผัดพริกเผานะคะ ตอนนี้เราก็ หอยกาบที่เราเก็บมาได้เมื่อวานนั้น เราก็เอามา แช่น้ำไว้1คืนนะคะ เพื่อที่จะให้ มันคาย พวกโคลนพวกดินออกนะคะ ตอนนี้ก็นำมาล้างค่ะทุกคน นำมาล้างให้สะอาดแล้วเราก็นำไปต้มนะคะ หอยตัวใหญ่ๆโตๆเลยค่ะทุกคนจะ เห็นไหมหอยใหญ่มาก นี่อันเล็กด้วยนี่อันเล็ก แต่ หอยขนาดเล็กไม่ได้เก็บมาเยอะนะคะ ทุกคนจะ เก็บมาแค่เล็ก ไม่แน่ใจว่ามันเป็น พันธุ์เดียวกันไหมคะ เป็นสปีชีส์เดียวกันไหม ต้องเอามาชิมก่อนค่ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนล้างเสร็จแล้วเราไปลงหม้อนะคะ หอยที่เราล้างเสร็จแล้วค่ะทุกคนจ๋านี่สะอาดใสแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาไปลงหม้อเลยค่ะ ตอนนี้ เราก็ต้มน้ำไว้นะคะ ระหว่างที่เราล้างเราก็ ต้มน้ำรอแล้วค่ะ ในหม้อเราก็จะใส่เป็นตะไคร้แล้วก็ เกลือป่นลงไปนะคะ ใส่ตะไคร้เพื่อให้มันดับกลิ่นคาวนะคะ ทุกคนจ๋า โอเคเอาไปลงหม้อกันเลยจ้า ตอนนี้ น้ำก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาเอา หอยกาบลงไป ต้มค่ะ เราจะต้มแค่ พอหอย อ้าปากนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไป ผัดอีกค่ะ ตอนนี้หอยก็สุกได้ที่แล้วนะคะ แกะได้แล้วนี่เริ่มอ้าปากเลยค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ เนื้อสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเทน้ำออกนะคะ ตอนนี้เราจะมาเทน้ำออกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอาน้ำร้อนออกก่อนจักหน่อย โอ้กลิ่นหอม กลิ่นหอมตะไคร้เลยค่ะทุกคนจ๋า ร้อนๆเลยค่ะ เราก็จะรอให้มันเย็นนะคะ หรือไม่ก็เปิดน้ำใส่ลงไปค่ะทุกคนเพราะว่าไม่มีเวลารอเนาะ นี่ หอยที่เราได้มาก็ เริ่มอ้าปากแล้วทุกคนนี่ ร้อนร้อนร้อนนี่ทุกคน เนื้อสวยมากทุกคนดูค่ะนี่ เนื้อหอยกาบแบบว่าสวยมากทุกคน เดี๋ยวจะไปแกะเนื้อกันนะคะทุกคนจ๋านี่ ว้าวดูค่ะสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ ว้าวอันนี้อันเล็ก อันนี้อันใหญ่นี่ นี่สวยๆเลยค่ะ ว้าวโอเค ตอนนี้เราก็จะมาแกะเนื้อนะทุกคน ยังไม่เย็นเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่า รอไม่ได้แล้วค่ะดึกแล้ว นี่ ก็ได้เนื้อมา ก็ยังร้อนอยู่แหละทุกคน แต่ว่า <laughs> มันรอไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเอาช้อนมา งัดก่อนแจ็คหน่อย สวยๆเลยค่ะทุกคนนี่ หอยสวยๆเลยค่ะนี่ ความร้อนแบบว่ายังแบบว่าระอุมากเลยค่ะทุกคน อันเล็กนี่ก็ไม่ใช่จะเล็กนะคะใหญ่อยู่นะนี่เนื้อใหญ่มาก โอ้ใหญ่มากเลยทุกคนดูค่ะ ลักษณะเหมือนหอยอันนี้อยู่ทุกคน หอยนางรมเนาะ โอ้ร้อนร้อน เปิดน้ำใส่ก่อนทุกคนเปิดน้ำเย็นใส่ก่อน มันร้อนมากเลย ปกติต้องรอให้เย็นก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้รอไม่ได้ วันนี้ดึกแล้วค่ะทุกคนรอไม่ได้แล้วค่ะ ต้องรีบทำแต่มันดึก คิดถึงสมัยเด็กๆนะทุกคน ตอนเด็กก็จะไป งมอยู่ ใกล้บ้านนะคะ ที่บ้านจะมี ชลประทานนะคะทุกคน โอ้ อันนี้ก็มาแกะหยาแก่พี่น้อง โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย อยู่ที่บ้านน่ะจะมี หอยกาบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีหอย อะไร หอยกาบเล็ก หอยกาบใหญ่ เยอะมากเลย เมื่อก่อนน่ะทุกคน ที่หมู่บ้านที่อ่างเก็บน้ำหมู่บ้านน่ะ เยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ามีไหมคะ ตอนที่เขายังไม่ลอก บึงใหม่นะทุกคน เยอะมากค่ะ วิธีแกะหอย สดๆเลยค่ะ เพิ่งเก็บมาเมื่อวานนี่ค่ะทุกคน เก็บมาเมื่อวานแล้วก็ เอา ปล่อย ใส่น้ำแล้วก็ค้างคืนไว้1คืนค่ะ เพื่อที่จะให้หอยเขาคายโคลนคายดินออกมานะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะสากดินค่ะ เขาเรียกว่าอะไร ภาษาอีสานเขาเรียกว่า มันสิหาดพี่น้อง ภาษาไทยก็เรียกว่าอะไรคะทุกคน มันจะสากเลย มันจะเสียวฟัน มันสิเคล็ดแขวพี่น้อง ไม่งั้นเราจะได้กินดินด้วยนะคะ จะแกะให้ดูตัวหนึ่งนะ นี่ทุกคน หอยใหญ่ๆโตๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แกะเสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋า
ตอนนี้เราก็แกะ หอยกาบเสร็จแล้วนะคะ แกะเนื้อได้เนื้อมาประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า เราก็จะ นำไป ผัดน้ำพริกเผากันเลยนะคะ ไปดูกันขั้นตอนกันต่อไปกันเลยจ้า
ขั้นแรกเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะทุกคนจ๋า ใส่เป็น พริกกับกระเทียมลงไปเลยนะคะ โอ้ยหอมมากๆเลยค่ะทุกคน หอมพริกกับกระเทียมมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ เดี๋ยวมันจะ เผ็ดมากนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พริกกับ กระเทียมก็เริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่พริกเผาลงไปค่ะ สีสันดีมากๆค่ะพริกเผา สีสันดีมาก น้ำตาลค่ะปรุงรสชาติตามที่เราต้องการนะคะทุกคนจะ ยอด ใส่น้ำนิดหนึ่งนะคะพอคลุกคลิกนะคะทุกคน หอมแล้วค่ะทุกคนจ๋า หอมมาก ใส่น้ำมันหอยด้วยค่ะนิดนึง ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ สุดยอดเลยทุกคน จากนั้นเราก็นำ หอยกาบลงไปเลยนะคะทุกคนจ๋าหอยกาบที่เรา นี่ไว้ ที่เราแกะ เนื้อไว้นะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ โอ้ยน่ากินมากทุกคน น่ากินมาก
เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะทุกคน แค่นี้เราก็ได้ หอยกาบ ผัดพริกเผาแล้วนะคะ เราก็ชิมรสชาติตามที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคน อร่อยเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยทุกคน ตอนนี้เราก็จะมาใส่เป็น ใบโหระพานะคะ ตัวนี้ใบโหระพานี่เป็นแบบ แช่แข็งนะคะทุกคน <laughs> นี่ แช่แข็งไว้ค่ะ ก็มาใส่ลงไปค่ะ หอมเลยค่ะ หอมใบโหระพาเลยนะคะทุกคน แค่นี้ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะคะ
ตอนนี้เมนูหอยกาบผัดพริกเผาก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้เป็นหอยกาบฟินแลนด์นะคะ ทุกคนหามาสดๆจากทะเลสาบเลยค่ะ นี่น่ากินสุดๆไปเลยจ้า มากินด้วยกันนะคะ ทุกคนจ๋ามาค่ะมาค่ะทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ Thank you for watching and support my channel. Kiitos paljon bye bye Heippa ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า